ตอนนี้เราอยู่บนรถกันนะคะ ก็ไม่รู้จะอัดทำไม แต่ว่าวันนี้มีผู้หญิงคนหนึ่ง ร้องไห้กับฉันระบายออกจากหัวใจ <laughs> ตอนแรกก็สนุกค่ะร้องคาราโอเกะกันอยู่ดีๆสักพักชีน้ำตาไหลนะคะ ต้องตืดค่ะอย่างนี้ เฮ้ยวันนี้ต้องอย่างนี้ต้องตืดดิเพื่อนเศร้าโอ้ย
เฮ้ยเพื่อนเศร้าต้องเอาเหล้ากระแทกปาก
เราก็ไม่ได้ไปตืดตอนนี้ซะหน่อย
ฮัลโหล แต่พ่อหล่อจังเลย
เหมือนเขา
ไปปะละ ไปปะละ มันกูหยุดจังเลยต่อไป
ไป ปะละ ไปปะละ ไปวันนี้แหละไป
รถซีน ระวังไว้ ระวังไว้รถมึงอ่ะสาด